อันนี้คือไข่นกกระจอกเทศถ้าพันธุ์ดีก็มูลค่าถึง สองพัน บาท พอเข้าตู้ไปแล้ว ออกมาอายุได้ถึงสามเดือนก็ แปดพันห้าร้อย แล้ว
จากไข่ใบละ สองพัน
ครับ
เป็น แปดพันห้าร้อย
เป็น แปดพันห้าร้อย บาท
อายุได้สามเดือนก็ แปดพันห้าร้อย แล้ว
ครับ
นี่คือขั้นต่ำเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ไข่เนี่ยมันต้องอยู่ในตู้เนี่ยกี่วันเนาะพ่อ
สี่สิบสองวันเราตั้ง อุณหภูมิความชื้นไว้ขนาดนี้ออกสี่สิบเอ็ดวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกฟองออกสี่สิบเอ็ดวัน
ครับออกมาร้องเจี๊ยบเจี๊ยบมีมูลค่าเท่าไหร่พ่อ
ไม่ได้ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ตอกตอกตอกมันเหมือนเสียงนกกระจอกเทศ
อ๋อนกกระจอกเทศไม่ได้ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบใช่ไหมพ่อ
ใช่มันเหมือนนกใบ
เอาอีกทีนึงพ่อมันร้องไงนะ
ตุดตุดตุดเหมือนงูหรืออะไรก็ไม่รู้ เออ
สี่สิบเอ็ดวันสี่สิบสองวันออกจากตู้มามันมีมูลค่ากี่บาทอ๋อพ่อตัวน้อยๆเนี่ย
เออถ้าตัวเล็กๆก็คงจะสามสี่พันนะ
สามสี่พัน
การควบคุมอะไรต่างๆความคิดมันลงตัวเรานับวันล่วงหน้าได้เลย
ครับ
อย่างเอาเข้าวันนี้นับไปอีกสี่สิบเอ็ดวันได้ลูกนกแน่นอน
อืม ลองเจี๊ยบเจี๊ยบแน่นอน
เออมา <laughs> ถ้ามันมีเชื้อ
<laughs> มีเชื้อเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์
เจอ ที่ผ่านมาก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ว่าง่ายไข่นกกระจอกเทศเลย
ครับเป็นนวัตกรรมที่ล่าสุดของพ่อเนี่ยมันดียังไงครับพ่อ
ดีก็คือเอ่อไม่ต้องนำเข้าไปฟักในห้องแอร์
ประหยัดค่าไฟไม่ต้องทำห้องแอร์
แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟแอร์
ครับ
เสียค่าไฟเฉพาะตัวของเขาเองก็พอ
ต่อตู้อืม
ครับ ประหยัดพลังงานลดกว่าเพื่อนอยู่ประมาณห้าหกเท่าบ้านในเรือนใน
อืม
โรงอะไรก็ได้
เอาเอาเข้าไปฟักในห้องน้ำได้ไหมความชื้นเยอะ
<laughs> ได้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ๆโอ้แน่นอนพ่อแล้วกลไกระบบไอ้ตู้นี้มันทำงานยังไงทำไมมันดีเลิศประเสริฐศรีอย่างนี้
ตู้ฟักไข่ที่จะดีที่สุดก็คือ
ครับ
ควบคุมความชื้นได้คงที่ควบคุมอุณหภูมิได้เสถียรการหมุนเวียนฟักกับไข่สิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวอยู่ห้าองค์ประกอบหกองค์ประกอบนั่น
ครับ อ๋อ
หนึ่งอันดับแรกเพื่อประหยัดไฟ
ครับ
อันดับที่สองเพื่อคนรากหญ้าจะได้
เข้าถึงได้
สามารถเข้าถึงได้
มันสามารถบรรจุไข่ได้ยี่สิบสองฟองเนาะพ่อเนาะ
แต่มันคุ้มแม่นกกระจอกเทศได้สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว
ครับ
เอ้าถ้าฟาร์มไหนมีอยู่สองสามตัวก็สามารถนำตู้นี้ไปใช้ได้เลยดิพ่อ
ได้เลย
โอ้โหประหยัดทั้งประหยัดต้นทุน
แล้วก็ทยอยกันเอาเข้าเจ็ดวันเอาเข้าครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ถ้ามีห้าแม่ก็เอาอ่าเข้า สัปดาห์ละเจ็ดฟอง
อืม
สัปดาห์หน้าก็เข้าอีกเจ็ดฟอง
เอ้าพ่อแล้วไอ้นกกระจอกเทศเนี่ยมันออกไข่ครั้งหนึ่งอ่ะมันจะทิ้งช่วงนานไหมพ่อ
ไม่นานก็ประมาณเจ็ดวันถึงเจ็ดถึงสิบวัน
อ๋อ มันก็พอดีเลยใช่ไหมพ่อ
พอดี
พอดีเป็นรอบเลยเนาะ
เออคือคำนวณไว้แล้วว่าตู้นี้มันจะรับแม่นกกระจอกเทศได้กี่ตัว
โอ้ยดีไซน์ไปหมดแล้ว
ดีไซน์ไว้หมดแล้ว
แล้วปีปีหนึ่งเนี่ยไข่นกกระจอกเทศเนี่ยมันจะให้ไข่เราเยอะไหมพ่อ
แล้วแต่สายพันธุ์พันธุ์ไข่พวกคอดำอย่างนี้มอลอยอาการฟักนกกระจอกเทศอาจจะมองว่า เป็นการยากสำหรับคนอื่นแต่ในใจเราก็ สำหรับนกกระจอกเทศเราเราถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจอย
อืมขอแค่มีเชื้อ
ขอแค่มีเชื้อมามาทดสอบก็ได้เงินยังไม่ถึงก็ผ่อนกันต่อ
เนี่ย เอาผ่อนได้ด้วย
นะครับ
โอ้โห อ่าราคาค่าตัวของเขาเนี่ยมันจักบาทพอ
คือขึ้นอยู่กับขนาดของเขาว่า
อืม
ขนาดใหญ่มันก็หมื่นอัพ
อือฮึ
ถ้าขนาดใหญ่หน่อยสี่สิบฟองมันก็อาจจะสองหมื่นอัพหรืออะไรกันต่างๆ
ครับ อืม
หรือว่าถ้าตัวเล็กๆขนาดนี้มันก็ยังราคาสัมผัสได้อยู่
ครับก็คือเน้นพูดคุยกันดีกว่า
เน้นการพูดคุยกัน
ใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆนี่ครับสนใจเครื่องอยากจะมาทดลองฟักนะครับจะติดต่อคุณพ่อได้ช่องทางไหนเนาะ
ก็ตามเบอร์โทรเลยครับ
ครับ
ก็ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ห้า
อือ
นะครับสำหรับเครื่องฟักไข่ประเภทอื่นแล้วก็ส่งไปทั่ว อาเซียนแล้วครับทุกวันนี้
ก็มีขายเหมือนกัน
นี่พวกเครื่องฟักไก่ไปละไปประเทศลาวไปประเทศเขมรไปประเทศพม่า
ครับ ครับ
เราก็เพิ่งส่งเดือนที่แล้วก็มีไปกัน
ครับ
กัมพูชาเครื่องฟักไข่เจริญเกษมหรือเครื่องฟักไข่อุบลที่คนจะคุ้นติดปากกันมาหน่อย
ครับผม
บ้านทุ่งเกษมตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับมาชมเลยครับมาพิสูจน์ด้วยตาตนเอง
ครับ ครับผม
เอ่อ
หรืออยากจะพูดถึงราคาคงราคาผ่อนก็มาพูดจากันได้เนาะ
มาพูดจากันได้ต่างคนต่างไม่ต้องเอาเปรียบกัน
ครับ อืมครับครับสำหรับคลิปนี้เกษตรเซราะกราวร์ก็ขอขอบคุณพ่อมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับ